สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนข้าวสารนะ วันนี้พามาเที่ยวถนนข้าวสารกัน ใกล้ๆช่วงสงกรานต์เนาะ ดูบรรยากาศถนนข้าวสารกันดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว นี่ โอ้โห มีของขายเยอะมากเลย ของกินเยอะ เราก็ไม่ได้มากันหลายเดือนแล้วเนอะเฮ้ยเก่งช้างร้อยหนึ่งนี่ เออ แถวนี้ช้างเยอะฝรั่งชอบ เออ มะพร้าว ล็อกโค เสื้อผ้าก็มีขายนะ สวยมากเลย ของกินดีงาม ดูไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้ สุดยอด นี่บาร์บีคิว น้ำอ้อย <laughs> ดู ดูคนดิ ยอดมาก เออเออ เออ ไปทางนี้นะ ร้อยโรตี เสื้อผ้าเยอะอ่ะ นี่ออกแนวแขกๆก็สวยอยู่นะ
เฮโด
เฮ้เนี่ย สุดยอด ตอนนี้ก็ไม่ดึกเท่าไหร่นะ โอ้โหอาหารเยอะอ่ะ <laughs> เสียงดังมากเลยอ่ะไม่รู้จะได้ยินเสียงพูดหรือเปล่า โอ้ยรถมา มีถักผมด้วยนะนี่ นวดแผนไทยก็มี ของขายแน่นๆเลยตอนนี้ ตอนนี้สองทุ่มสามนาที ต้องเดี๋ยวถ่ายฝรั่งหล่อๆ <laughs> เออ เคบับไก่ คนเยอะมากเลย เฮ้ยแมลง ก็ยืดนะจ๋า โอ้ my god ยอดเลยอ่ะ เสื้อ สวย ตอนนี้ไปฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับฝั่งโน้น ดีงามมาก สวยอยู่นะ ร้อยแปดสิบบาท ตัวละร้อย
เปิดกล้องไม่ได้ยินเสียง
คนเยอะมากเลย นี่ยังหัวค่ำอยู่นะคนเยอะขนาดนี้ ปกติเรามาดึกกว่านี้ก็จะเดินไหลไปเลยเนาะ เพราะมะพร้าว มีเสื้อยืดด้วย ร้านรวงต่างๆแน่นไปหมดแล้ว เอ้ย สนใจนั่งร้านไหน สนใจไหม อะ
ไว้ใจไม่ได้
อะไรอ่ะ เฮ้ยของเด็ก สุดยอดมากเลย อันนี้ สุดแล้วนะมาถึงปากซอยอีกด้านหนึ่ง เดินออกมาตรงนี้ถนนจักรพงศ์ นี่ปากซอยอีกด้านหนึ่ง สวยล็อกโค เนี่ย ไปต่อ แล้วฝั่งนี้ จะเราเดินกลับฝั่งนี้เนาะเมื่อกี้เรามาฝั่งนู้นไปแล้ว นี่ นี่นะ บรรยากาศ ไปกันต่อ เฮ้ เฮ้ <laughs> ผัดไทย ไม่หยุด ผ้าดีอะ กระเป๋า ขนนก สวยอยู่ เออ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยจะไปแต่งห้อง สวยอยู่นะ ขนนก เชิ้ต โอ้ยกระเป๋าสานกระเป๋าถัก น่ารัก ชุดนี้ก็มี ชุดไทย สุดยอด ดีมากคึกครื้นสนุกสนาน อืม ได้กลิ่นไหม ลูกชิ้น เฮ้ย สุดยอด โอ้ ร้านเดอะวัน อันนี้อีกแล้วเดอะวัน เออ ยังไม่เต้นยังยังไม่เมา ไปกันต่อเลย ลักกี้เบียร์ ข้าวผับไก่ โอ้ my god อันนี้เพ้นเนาะ น่าจะเพ้น ผักผม นี่เวลานี้ก็สวย Tattoo Center นวด massage massage เฮ้ยนวดสบายเลย เออแล้วดนตรีสดด้วย ทัตทูก็เยอะนะ น้อย น้อยจัง แมงป่อง มาช่วงนี้คนไม่เยอะเหมือนเหมือนตอนดึกๆนะ วันนี้ก็เลยถ่ายเสร็จเร็วเนี่ย เออ ถ้าดึกๆก็เออไหลเอาอ่ะ โอ้ โอ้ my god ทุเรียน สี่สิบบาทร้อยหนึ่ง ทุกคนพกเนยไหม ไส้กรอกอีสานก็มีนะจ๊ะ แพนโทเปีย เป็นที่พักข้างบนด้วยมั้ง คอกวัว อลิสบาร์ เฮ้ เฮ้ เฮ้แมงป่องอีกแล้ว เออ <laughs> เคยเห็นได้ข่าวไหม จบครบไปหนึ่งรอบสำหรับถนนข้าวสารว่ามีคอกคดายด้วย ไอ้ alligator ไอ้ น่ารัก เรียบร้อยหนึ่งรอบนะถนนข้าวสาร โอ้โหกุ้ง มานิน ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนข้างนอกก็คือคืนนะเนี่ยร้านเปิดกันเต็มเลย โอ้ ประมาณนี้ ถนนข้าวสารยามราตรี ไอ้ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลากันแถวนี้แล้วก็อย่าลืมเจอกันในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ อืม
เออ